กัมพูชาตำหนิไทยใช้สงครามจิตวิทยาข้ามพรมแดน อ้างเปิดเสียงผีหลอกกลางดึก สร้างความหวาดกลัวประชาชนชายแดน วันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รัฐบาลกัมพูชาออกแถลงการประณามประเทศไทย โดยกล่าวหาว่า กองกำลังไทยได้ใช้สงครามจิตวิทยา หรือ psychological warfare ต่อชาวบ้านในพื้นที่ชายแดนจอบันเตียเมียนเจย หลังมีรายงานว่าเจ้าหน้าที่ไทยเปิดเสียงผีคร่ำครวญและเสียงโหยหวนผ่านลำโพงข้ามพรมแดนในยามค่ำคืน กระทรวงกลาโหมกัมพูชาเรียกเหตุการณ์ดังกล่าวว่า การยั่วยุอย่างไร้มนุษยธรรม พร้อมอ้างว่าชาวบ้านหลายสิบครอบครัวเกิดอาการหวาดกลัว ไม่กล้าออกจากบ้านในช่วงกลางคืน โดยระบุว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นในจุดชายแดนที่เพิ่งมีการปะทะกันเมื่อไม่กี่วันก่อน ด้านฝ่ายไทยยังไม่ออกแถลงชี้แจงอย่างเป็นทางการ แต่แหล่งข่าวทางทหารเผยว่า การเปิดเสียงดังกล่าว เป็นส่วนหนึ่งของมาตรการตอบโต้ทางเสียง หลังจากกัมพูชามีการยิงสัญญาณเตือน และเปิดเพลงชาติกัมพูชากลางดึกติดต่อกันหลายคืน ขณะเดียวกัน ผู้สังเกตการณ์ระหว่างประเทศจากอาเซียนเตือนว่า การใช้เสียงหรือสื่อใด ๆ เพื่อกดดันฝ่ายตรงข้ามในช่วงที่สถานการณ์ชายแดนตึงเครียด อาจละเมิดข้อตกลงหยุดยิงชั่วคราวที่อยู่ระหว่างการเจรจา สถานการณ์ล่าสุดยังคงเปราะบาง โดยมีรายงานว่าเจ้าหน้าที่ทั้งสองฝ่ายได้เพิ่มกำลังลาดตระเวนในพื้นที่ และมีการประสานให้องค์การอาเซียนเข้ามาเป็นผู้สังเกตการณ์อย่างเป็นทางการในสัปดาห์หน้า